ทำยังไงได้มาฟรี พูดชื่อคนซื้อคนรู้ทั้งประเทศ เปิดรถหรูเก๋ไก๋สไลเดอร์ ราคากว่า 4 ล้านทำยังไงได้มาฟรี นิกกี้ณฉัตรมาเจอยูทูบเบอร์สาว 16 ล้าน sub คนดังเก๋ไก๋สไลเดอร์ครั้งแรก พร้อมเผยคลิปแชร์ปลาวาฬเก๋ไก๋สไลเดอร์ โสดน่ารักจนมีคนซื้อรถให้ทั้งนี้ตอนหนึ่งนิกกี้พาไปดูรถหรูของสาวเก๋ไก๋ โดยบอกว่าเมื่อก่อนตั้ง 4 ล้าน แพงเนื้อเดี๋ยวนี้เหลือแค่เซ็งไหมสาวเก๋ไก๋ก็ตอบว่าไม่เซ็งเพราะว่าได้มาฟรีทำเอานิกกี้สงสัยใหญ่ทำไมถึงได้มาฟรี พร้อมจะขอดูในรถเก๋ไก๋ถามว่าตอนนั้น ที่มามันก็ขับคันนี้ปะขับเทสล่ามาปะก็คันนี้แหละเอาอันนี้ไปลงเดียวคนก็ขึ้นในติ๊กต็อกกันเต็ม นิกกี้ถามแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ปะยังรักปะเก๋ไก๋ตอบว่าเนี่ยรู้แล้ว ต้องถามอันนี้แน่เลยรักทำไมอารักแบบเพื่อนอาได้ นิกกี้แซวตาโหดเลยพอถามยังรักอยู่ไหมของเหรอจริงนี่ไงตอนนี้เป็นของหนูแล้วหนูต้องเป็นเจ้าของคันนี้โดยปกติแล้ว ก่อนเก๋ไก๋จะบอกว่าเอาตรงๆปะไปซื้อมาเซอร์ไพรส์หนู นิกกี้ทำเสียงตกใจเซอร์ไพรส์ว่าเหรอเขาให้เลยเหรอแล้วถ่ายคลิปในโทรศัพท์ไว้ แต่ว่าไม่ได้เอาลงแต่ซื้อเป็นชื่อตอนนั้นไงหนูพูดดีไหม เนี่ยเอาพูดจริงเลยนะแล้ว มันก็บอกว่าเก๋เขาซื้อรถมาให้หนูก็บอกหนูไม่อยากได้ เราเหมือนไปพาดพิงคนอื่นเปล่าเนี่ยตอนนี้เป็นชื่อของหนูไงพี่ตัดออกได้ป่ะเนี่ยเดี๋ยว เป็นข่าวนิกกี้รีบบอกพี่ก็ได้คอนเทนต์ของพี่แล้วบล็อกน้องเลย กูไม่สนแล้วกูได้ยอดวิวของกูแล้ว เปิดรถใหม่ เก๋ไก๋ผู้ชายซื้อให้เก๋ไก๋ลั่นรถใหม่ อะไรเอารถขับไปรับใครต่อใครแล้ว เพิ่งจะมาให้พี่มันดูเป็นแฟนเก่าขี้หึงขี้หวง นิกกี้บอกเป็นความสัมพันธ์ที่ดีๆเขารักเราเราก็รักเขาน่ารักดี เก๋ไก๋ ดียังไง ถ้าคนอื่นมองมันก็น่ารัก